มาครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เฮาจะลาบครับ ลาบเขียวอืดลืดนะครับ บ่ใจ้ลาบแดงปะลึ่งนะครับ วันนี้ลาบแบบบ่มีขวนใน ลาบแบบบ่มีเลือดครับ พริกแด้นะครับ หอมแดงหอมขาวนะครับ มหกรรมยำเตาเริ่มขึ้นแล้วครับ จากตี้เฮาอบพริกแด้ หอมแดงหอมขาว ได้ถ้วยหลวงน้อย
ปรุงเครื่องก่อน
มีเกลือน้อยนึ่ง เกลือน้อย
นี่เกลือใส่ไปแล้วกา
เกลือใส่นิ้ว ใส่เกลือ
ใส่
หอมแดงหอมขาวพริก
ใส่เข้าไป วันนี้ต้องใจ๊พริก หอมขาวหอมแดง
อบ
อบนักขนาดนะครับ เพราะอะหยังครับ เพราะว่าเตาเฮา โอ้โห จะเป๋นถ้วยหลวงน้อยครับ อันนี้ป๋าทูนี่ซื้อมา 2 เข่งนี่ใจ๊หมดก่อเนี่ย
หมด
หมดเลย 2 เข่ง สี่ตั๋วนะครับ เริ่มต้นซวกพริกแด้ หอมขาว หอมแดง เกลือนิดหน่อย หลังจากตี้ตำน้ำพริกจ๋นเหลือกแล้ว ข่า ข่านี่เฮาปั่นมาแล้วนะครับ ข่านี่มีตึงข่าตึงจะไคร้ คนตำจะไปเอียงหัวล้ำไปครับ บังกล้องครับ กล้องอยู่ตางหลังนะครับ หันกะงอน <laughs> อันนี้หลังจากตี้เฮาซวกข่าจะไคร้ตี้ปั่นแล้ว เข้าไปกับพริกแด้ หอมขาว หอมแดงเรียบร้อย ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป ป๋าทูแล้วป้อเหย
ป๋าทูนึ่ง
ป๋าทูนี่ตะกี้เฮาเอาไปต้มกับน้ำฮ้ามาแล้วเนาะ
แม่น
แต่เฮาแยกน้ำฮ้าออกไปละ ซวกเข้าไป ขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากตี้เฮาซวกข่าจะไคร้ พริก หอมขาว หอมแดงเรียบร้อยแล้ว อันนี้เน็ดพ่อง มะเขือแช่ครับ มะเขือแช่ วันนี้ลาบเขียวนะครับ บ่ต้องมีไว้ผีเขียงนะครับ ถ้าลาบแดงนี่ไว้ผีเขียงสักโบกสองโบกละ เต็มใจ๋เตาวันนี้ขนาดเนอะ ป้อแม่ปี้น้องเหย ขั้นตอนต่อไปทำอะไรอะคุณแลน ขั้นตอนต่อไปครับ เตาใส่ลงไป อันนี้นี่คือเฮาแบ่งพริกไว้เกิ่งแล้วนะนี่นะ นี่นะ
เสี้ยงต้องสองครก
ก้าพริกนี่มันล้นครกนะ เฮาอย่าเอากำเกิ่งนะครับ
กำเกิ่ง
ตอนนี้เอาพริกออกไปเกิ่งละ เอาเตาเขายัดเข้าไปป้อ ซวกแล้วครับ คนแลนจะซวกแล้วครับ
500 บ่ขาย
เออ 500 บ่ขายนะ
ร้านอาหารบ่มีขายบ่
บ่มีเนอะ นี่ละ สูตรนี้เลยนะครับ รับรองความอร่อยนะครับ
ถ้วยตี้เสี้ยงอยู่กั๋นเนาะ
นี่ โงดมา ปากตี้สอง โงดมา ปากตี้สาม ต่อไป ครกสอง
ครกตี้สอง
ถ้าเป๋นยางๆ มื่นๆ เหนียวๆ แล้วอันเตาต๋ายละนะครับ เดี๋ยวมาวัดความอร่อยด้วยกั๋นครับ ต๋ำเตาจ๊ะ เสร็จหรือยัง ตอนนี้กับแกล้มรออยู่ ผักกับรออยู่ <laughs> กลิ่นเม็ดในพริกแด้นะครับ กลิ่นนี้จะกลิ่นเฉพาะเลยนะครับ กลิ่นเตาออกมาแบบนี้นะ มันตึง
อันนี้เขาจะอร่อย กลิ่นมันออกมา
มีกลิ่นพริกติดมาโชยๆ นะ
ไหม ถ้าจะเผ็ด มันกลิ่นพริกออกมาถ้าจะเผ็ด
อันนี้กลิ่นเตาเลยเนาะ ป้อเนาะ
นั่นน่ะ กลิ่นเตา
กลิ่นเตานะครับ มันโดนขับออกมาให้เจอพริกนะครับ มันเลยขับกลิ่นเตาออกมา ลอยขึ้นมาถึงตากล้องเลยนะครับเนี่ย นี่ครกที่สองครับ ปากที่หนึ่ง <laughs> ปากที่สอง โอ้โห ผมจะเอากะละมังซักผ้าบ่เด้อมากวนนะ <laughs> นี่นะครับ
นี่น้ำปลาร้า
นี่คือน้ำปลาร้านะครับ ตี้เฮาเอาต้มกับป๋าทูนึ่งตะกี้นะครับ ป๋าทูตะกี้เข่งละ 50 บาทนะครับ สองตั๋ว นี่แหละครับ
แล้ว
โอ้ กรองเรียบร้อยละ เอาขี้แหง่ ขี้ก้างน้อยมันขว้างละ
ก้างมันออก พอก่อนนะ คนดูก่อน
มันว่ายำเตากู้น้ำป๋าฮ้า คลุกเข้าไป ส่วนสำคัญเลยนะครับเนี่ย น้ำฮ้าต้มหอมๆ เนี่ย อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญมันเลยนะครับ ชิมผ่อก่อน คอเลนบอกอร่อยครับ
อร่อย อร่อย
อันนี้คอเลนเมืองนะครับ เผ็ดดี บ่คอเลนนะครับ เผ็ดดี หน่วยบ่คอเลนนะครับ
ใส่น้ำ
ไม่ใช่คอเลนเกาหลีนะครับ
ปลาร้าอีกหน่อย
นี่ เพาะเข้าไปก่ะ ว้า นี่ อันนี้นี่ปั๊มเก๊ามันมาเลยนะครับ เนี่ย เวลามันขบกุ้ยมันดังต๊อบ เข้าปากกระรอกนี่ ต๊อบ ต๊อบ ต๊อบ
น้องแอนกิ๋นปี๋นั้น ขบ ค่อยขบมันต๊อบ เดี๋ยวหอม หอมป้อมเป้อ
หอมป้อมเป้อ บ้านเฮานี่หอมป้อมเป้อนะครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งนี่กะ หอมป้อมเป้อ นี่ต้องใส่หมด ขาดก็บ่ได้เหมือนกั๋นนะ มันบ่ใจ้สิ่งแค่ประดับไว้บ่ได้นะเนาะ
ของคู่กั๋น
ถ้าบ่มีนี่ก็บ่ลำเหมือนกั๋นนะ บ่ใจ้ยำเตาเหมือนกั๋นเนอะ
ส่วนประกอบ
และแล้วแผนกพดถวายหงายองค์ตี๋น ล้างมือรอกิ๋น ก็ถึงเวลาจิมครับ กะล็อกบ่าแคว้งขมเลยนะ กะล็อกบ่าแคว้งขมเลยนะนี่นะ
เนี่ย
นะครับ ใส่ อื้อหือ มันเหมาะขนาด ท่านผู้ชมเหย มันต้องกะล็อกกับบ่าแคว้งขมกู้กำเน่อ บอกหื้อก่อน บ่าแคว้งขม ใส่ เอาอย่างมาแคว้งขม น่าจะเอามะเขือพลอยนี่กะล็อกก็ได้นะครับ กะล็อก กะล็อก นี่ บ่าแคว้งขม เหมาะ เหมาะขนาด ถั่วฝักยาวเหมาะเลย ถั่วฝักยาวปิ้งเลยครับ ถั่วฝักยาวเหมาะ จัดไปครับ ยำเตา สูตรเชฟตุ้ม ลายดอย แม่มอก